จะปัญญาอ่อนนะครับก็มีการแจ้งความจับหมอดู จริงๆหมอดูเนี่ยคนนี้มีหลายครั้งหลายหนแล้วก็มีเรื่องที่ชอบพูดจาอะไรเลอะเทอะ นะครับนะพูดทำนายอะไรที่คนตกอกตกใจ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำหมอดูกับหมอเดาเนี่ยพวกนี้มันก็เขาเรียกการหากินกับความเชื่อ นะส่วนใหญ่คนไปเชื่อหมอดูเชื่ออะไรพวกนี้ก็เชื่อทรงเจ้าว่าเป็นคนที่ขาดที่พึ่ง นะครับคนขาดที่พึ่งก็ไปพึ่งหมอดูหมอดูก็คือหมอเดา นะครับเยอะแยะไปหมดนะในโซเชียลเนี่ยพวกนี้คือพวกหลอกลวงทั้งนั้นส่วนใหญ่ นะครับวันนี้ก็ได้ข่าวว่ามีทนายไปแจ้งความก็เป็นข่าวใหญ่ข่าวโตเพราะว่าสื่อมวลชนไทยเนี่ยเขาชอบข่าวเพศเพศข่าวไร้สาระดราม่าพวกนี้ นะครับก็รวมหัวกันอออกข่าวกันทุกช่องเลยนักข่าวบันเทิงไปสัมภาษณ์มาปั่นกันใหญ่ปั่นกันทุกช่องเลยฮะตอนนี้ นะก็ข่าวปัญญาอ่อนไร้สาระพวกนี้นะก็คนก็ชอบหมอดูคือถ้าเราไปไม่สัมภาษณ์มัน นะไม่นำเสนอข่าวมันก็ไม่ดังตอนนี้มันก็เลยดังสบายนะครับก็มีคนไปแจ้งความแล้ว นะพวกไร้สาระพวกนี้รวยเลยนะพวกหมอดูเนี่ยเงินทองเยอะแยะถามมันเสียประสงค์ภาษีอะไรบ้างไหม วันๆเนี่ยถือกระเป๋าหลุยนะเงินทองมากมายคนก็ไปกราบไปไหว้มัน <coughs> นะครับ แปลกนะ นะครับนะครับอันนี้ก็บ้านบ้านเมืองเรานะครับอืม นะครับเข้าใจนะฮะเพราะนั้นก็วันนี้ก็ข่าวใหญ่นะจากหมอดูแจ้งมาแจ้งความจับว่ากันไปครับ นะข่าวเนี่ยยาเสพติดมันมีไม่มีนะไม่มี นะอีกข่าวหนึ่งที่ตอนนี้กำลังดังก็คือข่าวพวกอะไร นักร้อง ไปกระโดดนะครับอาจจะเมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นะครับไปกระโดดหน้ารถ หน้าแท็กซี่หน้าปิกอัพ แล้วตอนหลังก็จะไปชกเขาก็เลยโดนมีดฟัน นะได้ข่าวว่าทั้งสองฝ่ายทั้งนักร้องแล้วก็คนที่เอามีดฟันนักร้องก็โดนกันไปคนละสองข้อหา นะครับนักร้องก็โดนข้อหารายงานข่าวเขาบอกข้อหาอะไร ทำร้ายร่างกายไปต่อยครับ แล้วก็ข้อหาก็อะไรสร้างความ อะไรเขาเรียกเดือดร้อนเมาสุราอาละวาดอะไรเนี่ยในที่สาธารณะ นะครับเอ่อคือทำนองว่าเมาแล้วไปสร้างความวุ่นวายอ่ะ นะครับเดี๋ยวดูก่อนมาตรานะ นะครับเอ่อนะฮะ นะครับในมาตราไหนไว้เนี่ยนะ แล้วความผิดลหุโทษอ่ะอืมอ๋อผู้ใดเสพสุรา มาตราสามร้อยเจ็ดสิบแปดผู้ใดเสพสุราจนเมาประพฤติตน ครองสติไม่อยู่ในที่สาธารณะอ่า โทษปรับ ห้าพัน บาทรู้สึกว่าจะเป็นข้อหาประมาณนี้ นะครับตอนนี้ก็ต้นสังกัดก็บอกว่าเออนักร้องมึงเงียบๆก่อนเดี๋ยวรอปรึกษาทนายก่อน เดี๋ยวทนายก็วางแผนว่าจะเอาไงดีไหม นะครับจะเอายังไงดีเพราะว่า เป็นนักร้องมีสังกัดคนก็ด่ากันทั้งบ้านทั้งเมือง ทำตัวไม่เหมาะสมเอะอะโวยวายเมาสุราไปกระโดดปีนหน้ารถทำตัวเป็นแมงมุมอะไรต่างนะครับ นะฮะส่วนเป็นนักร้องคนไหนก็ไปติดตามข่าว ข่าวแบบนี้สื่อมวลชนชอบยอดวิวดี นะครับนะยอดวิวดีแต่ว่าถามว่าสังคมได้ประโยชน์ไม่ได้หรอกสังคมได้ความบันเทิงคนไทยมันเครียด เราต้องนำเสนอข่าวประเภทปัญญาอ่อนดราม่าอย่างเงี้ยยอดวิวดี นะครับไปดูยอดวิวนะโอ้โหเป็นหมื่นเป็นแสนเขมรอย่างเงี้ยจากหมอดูนี่ยอดวิวไปเท่าไหร่นะทะลุแล้วมั้ง นะครับเพราะนั้นก็ฝาก สำนักข่าวต่างๆนำเสนอข่าวยาเสพติดบ้าง นะครับข่าวเกี่ยวกับหนี้นอกระบบบ้าง ข่าวทำมาหากินอะไรข่าวอะไรเศรษฐกิจข่าวการท่องเที่ยวเชิญคนมาเที่ยวเมืองไทยบ้างนะครับตอนนี้คนก็ไม่มาเมืองไทยเลยเพราะอะไร มีทั้งเขมรมีทั้งหมอดูทำนายว่าจะเกิดเหตุการณ์ใหญ่ ไฟกระพริบต่างๆนะเราก็ไม่รู้ว่าแม่งไฟที่ไหนกระพริบก็ไม่รู้ นะครับอืมนะไฟบ้านบิดามารดาเขาหรือเปล่ากระพริบก็ไม่รู้นะครับ นะครับกินแค่นั้นจะขาดสติขนาดขนาดนั้นเฉลยนะเดอ่าผมก็ไม่ทราบนะฮะผมดูรายงานข่าวเขาว่าเมา นะดูมีอ่าผู้จัดการส่วนตัวเขาให้สัมภาษณ์จริงเมาจริงไม่จริงอ่าผมไม่รู้อะนะครับก็ว่ากันไปนะครับบางคนก็ทำหน้าที่นะมีทั้งทนายเอ่อมีทนายมีนักข่าวก็ทำหน้าที่เป็นพิพากษาคนนั้นผิดคนนี้ถูกอย่าไปตัดสินใครนะครับเราไม่ใช่ศาลนะ นะเออนะไปตัดสินว่าอ่ะนะอ่านักร้องผิดอ่าคนเอามีดฟันผิดอย่าไปตัดสิน เราไม่ใช่ศาล นะครับเราเป็นทนายเราเป็นนักกฎหมายก็ให้ความรู้ไปนะครับเป็นหน้าที่ของศาลอย่างผมเนี่ยผมก็ไม่บอกว่าใครผิดใครถูกเราจะไปรู้ได้ไงเราไม่อยู่ในเหตุการณ์ นะแม่งเกิดอะไรขึ้นมาเราก็ไม่ทราบ นะครับอืมนะฮะนะครับมีอาจารย์คนหนึ่งไปออกทีวีกำลังจะเปิดโปงใครไม่รู้ก็เปิดไปเลยครับ นะครับมาตัวย่ออยู่นั่นนะครับ นะแล้วก็ข่าวประเภทแฉคนนั้นแฉคนนี้สื่อก็ชอบไงเป็นดราม่าไป ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องส่วนตัวครับ นะครับนะนะครับเป็นเรื่องส่วนตัวตอนนี้เขากำลังเปิดโปงพวกที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์รับบริจาค คือเขาเริ่มสงสัยว่าหนึ่งไปเปิดความลับของทางราชการ นะครับไปเอาความลับเกี่ยวกับเรื่องทหารของไทยไปเผยแพร่หรือเปล่าเขาเริ่มสงสัยแล้วเอาชื่อทหารไปหากินแล้วรับเงินบริจาค นะรับมานี่ส่งให้ทหารครบหรือเปล่าหรือว่ามีการเม้มไว้หรือเปล่าเขาเริ่มสงสัยและตรวจสอบนะครับว่าแหมการบริจาคแต่ละครั้งนี่เงินเยอะนะแล้วเงินทองไปไหนหมดให้ทหารครบไหม ไปซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อเครื่องไม้เครื่องมืออาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยนะเป็นการเปิดเผยความลับทางทหารเมื่อตอนนี้เขาเริ่มเริ่มแล้วนะครับ นะครับทั้งๆที่ทางราชการเนี่ยเขาก็มีงบประมาณ นะทหารคนไหนเสียชีวิตก็เอาไปสิบล้านชาวบ้านแปดล้านวันนี้ภูมิธรรมก็ประกาศแล้ว ก็ขอบพระคุณนะครับรัฐบาลนะครับ ที่ว่า ดูแลทหารศพละสิบล้านหรือไงนะครับชาวบ้านแปดล้านก็ดีนะอันไหนดีก็ชื่นชมคุณภูมิธรรมนะผมไม่ได้มานั่งด่าอย่างเดียวชมก็มีวิจารณ์ก็มี นะวิจารณ์แรงก็บางคนก็เรียกว่าด่า นะครับจะเรียกว่าด่าหรือวิจารณ์ก็ได้สบาย เพราะว่าผมเป็นคนเสียภาษีเพราะว่าภูมิธรรมเป็นบุคคลสาธารณะผมวิจารณ์ได้อยู่แล้ว ถ้าคิดว่าวิจารณ์ไม่ได้ก็ลาออกไปนะภูมิธรรม นะครับคุณมารักษาการนายกก็ต้องโดนวิพากษ์วิจารณ์ผมก็ตรงไปตรงมาไม่ใส่ร้ายเขานะแต่การที่เขาอนุมัติงบประมาณ นะทหารเสียชีวิต สิบล้านก็ดีนะ คือไม่ต้องไปรับบริจาคดูมันทุเรศ นะครับหลายๆคนเขาก็เริ่มมองเอ๊ะรัฐบาลไทยไม่มีงบประมาณทหารเสียชีวิตก็ต้องรับบริจาคนะ นะครับผมว่าดูไม่ดีนะไอ้รับบริจาค นะเอาไปเรื่องอื่นดีกว่าไหมงบประมาณทหารเยอะแยะไปนี่วันนี้เห็นก็ได้สั่งอะไรซื้อกิฟเพนอีกแล้วใช่ไหมดูข่าวอะราคาเท่าไหร่หนึ่งหมื่นเก้าพันล้านเนี่ยประมาณสองหมื่นล้านเงินตั้งหลายหมื่นล้านไปซื้อเครื่องบินได้แล้วศพทหารกระทรวงกลาโหมไม่มีผมว่าเงินเยอะนะผมว่าทหารไทยนี่รวยนะเงินเยอะ นะเนี่ยบางคนบอกใส่กระสอบเลยอืมนะครับ คือผมว่างบประมาณอ่าเกี่ยวกับทหารเนี่ยผมว่าของเราเนี่ยมันต้นๆนะนะมากมายนะเงินเนี่ย นะครับเพราะนั้นไม่ต้องไปทำเป็นยาจกอะไรนะนะต้องซื้อรถกระบะซื้อเสื้อเกราะซื้อโดรน ซื้ออะไรต่างๆนะครับเอ่อนะซื้อกับข้าวให้ทหารไม่ต้องนะครับนะ นะครับ นะครับบางคนบอกว่าเราต้องซื้อให้เพราะว่าเขาเบิกไม่ทันเอา นะจะมีสงครามมีการรบก็ต้องเตรียมพร้อมนี่บอกเบิกไม่ทันได้ไงไม่มีเงินซื้อรถไม่มีเงินกินข้าวเป็นไปไม่ได้หรอก นะต้องพร้อมครับเดี๋ยวไอ้เขมรแม่งรู้เลยเอาตายห่าทหารไทยไม่มีไม่มีเงินเบิกซื้อรถกระบะไม่มีเงินซื้อเสื้อเกราะไม่มีเงินซื้อนั่นซื้อนี่ผมว่าไม่ใช่นะครับทำให้ภาพลักษณ์ทหารเสียหาย เงินเยอะ ถ้าเกิดไม่เอามาใช้เนี่ยเงินงบรับงบอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าเยอะนะทหารนะครับ นะครับนะเพราะนั้นก็ สื่อทีวีก็รับบริจาคเชื่อถือได้มันไม่รู้นะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ถือโอกาสกันหรือเปล่านะครับนะเอาทหารมาหากินหรือเปล่านะหรือเอาประชาชนที่ก็เดือดร้อนมาหากินไว้ นะครับหาเงินหาทองนี่เราไม่รู้ว่ามันยังไงงบเยอะแยะครับ นะนะครับมากมายงบทางด้านกองทัพเรานี่เยอะมากมายนะ นะครับเอามาใช้หน่อยนะครับเดี๋ยวเบิกไปไม่ใช้แล้วทำไงล่ะ นะครับงบรับงบอะไรถูกโอ้โห เราป้องกันประเทศไม่ต้องห่วงเงินเหลือเฟือ นะครับอืมที่ใครเนี่ยอ่า อืมนะครับอืม นะครับนะ นะครับเอ่อนะอืมว่ากันไปนะครับ อ่าเราประเมินการทำงานรัฐบาลได้ไหมดูผลงานน้อยมากอ่านะก็รัฐบาลตอนนี้ก็ไม่มีอะไรวันๆแม่ก็แย่งกันว่า ใครจะเป็นรองประธานสภา นะครับแล้ววันนี้จะปลดอธิบดีกรมไหนอะไรเห็นล่าสุดเห็นบอกว่าผู้ว่าแปดริ้วบ้านเดียวกับผมจะได้เป็นอธิบดีกรมที่ดินดีใจด้วย ในฐานะคนแปดริ้วนะดีใจด้วยผู้ว่าแปดริ้วจะได้เป็นคนแปดริ้วก็ได้เป็นรัฐมนตรีเกษตร แสดงว่าคนแปดริ้วนี่แม่งไม่ธรรมดาเหมือนกัน นะครับนะ